เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
อ่าพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่นมข้นลงไปนะครับ
พอน้ำเดือดเราก็แบ่งกันกิน
นี่คือการใส่นมข้นที่ถูกวิธีนะ
อ่ะแล้วเมื่อละลายจะกลายเป็นสีข้นขึ้นนะครับ
นี่นะครับขอดูนะ
สุดยอดเลยเทียบจากที่อธิบายได้สุดยอดเลย
ของเขาเนี่ยทางการค้าที่เขาขายใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ครีมเทียมเลยมันก็เลยขาว
สีเหมือนอะไรครับ อ๋อ
แต่เรานี่ใช้
เดี๋ยวสีสีเหมือนไหม
นมข้นจืดข้นหวานและสีก็จะ
นี่คือ
เหลืองเหลือง
ออกเหลืองนิดนึงนวลนวลๆจะไม่ขาว
หัววุ้นใช่ไหมครับ
ฮะ
หัววุ้น
ไม่ใช่หัววุ้น
อะไร
คนละเรื่องกันแล้วน้อง
ไม่ใช่อันนี้ตัด
อะไรคุณจะคิดครับอะไรของคุณครับ
อันนี้ตัดตัดออกนะครับ
หมายถึงเต้า
อะไรของคุณจะคิดครับ
อันนี้มันรายการรถ
หมายถึงเต้าหวยเต้าหวยก็ตลาดที่เราซื้อของโลโบอ่ะเคยเอาลอง
ทำอะไรกันครับ อ๋อ
พอตักน้ำก็ไปกวนใน
เคยลองเอาไปทำกินเองไหม
ตักตักน้ำไปนี่
มันจะขาวเลยเพราะเขาใช้ใช้ครีมเทียม
พับเลย พับใช่ใช่ไหม อ๋อ
นะแต่ของเรานี่ใช้นมข้น
เออ
เนี่ยครับ
นี่หมาดมันดีในขนาดคน
สีมัน
สีมันจะ
ออกมา
จะเหมือนกับ
ไม่ขาวขนาดนั้นนะนะ
เหมือน
สีมันจะเหมือนกับ
เทียบเหลา
หมาดดีเหลือเกิน
สีมันจะเหมือนกับอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวน้ำตาลนะคะ
สีมันจะเหมือนกับ
อะไรอะท่านผู้ชมมาเลย
นมที่ละลายกับน้ำ
อ่า น้ำตาลมาน้ำตาลมา
เทียบ เทียบเหลา
น้ำตาลมาครับน้ำตาลน้ำตาลมาน้ำตาลมา
อ่า แล้วต่อไปก็ทยอยไปเรื่อยนะคะน้ำตาลนมข้นจืด
ครับ ตอนนี้ใส่ใส่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับใส่ได้แล้วทยอยไปเลย
คุณจะ นี่คือ จะทำการตีวัมครับผม
อ่า แล้วเดี๋ยวก็อะไรคะ
นี่คือน้ำตาลครับ นั่นคือเกลือครับ
เกลือนะคะนมข้นจืดอาจารย์คะนี่เด็กเกษตรก็ต้องทำ
นี่คือการใส่น้ำตาลที่ถูกวิธี
ถูกต้องครับเราจะไม่ใส่ทีเดียวนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ ทำเลย
นี่คือการใส่เกลือนะครับครับผม
ไม่เด็กอาจารย์ในเรียนแบบนี้ อ๋อค่ะนี่น้ำตาลอาจารย์โต
ใส่แบบเกลือแกง
วิธีวิธีใส่เกลือผมสุดยอดมากเลยสัตว์ตั้งแต่ของกินไม่
เบียร์ไปไปหม้อแล้ว
นี่ค่ะทำนะ
จบเลย
อันนี้เป็นความรู้ที่เอาเจลาตินมาใช้แล้วก็เอาพวกอ่า
ใส่เกลือหนึ่งกำมือกับหนึ่งกำมือ
โอ้ยโอ้ย
แปรรูป
ขี้มือ
เดี๋ยวพอ
นี่ค่ะกำนะ
พอมัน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 เริ่มมันเริ่มหนืดเราก็ไปใส่ในในในไป
ใช่ค่ะเดี๋ยวพอพอพอผสมหมดหมดหมดหรือยัง
เนี่ยเดี๋ยวมอมนะ เดี๋ยวมอมนะ
ยัง ยังเหลือนมข้นจืดนี่ฮะ
นมข้นจืดนะ
ม้วนจืด
ต้นจืดใส่หลังไม่ใช่อะ
มามา
อ่าไม่ได้เลยเดี๋ยว
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
อ่าเลยใส่
ผมก็จืดใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย
แล้วเดี๋ยวก็กวนเพราะว่ามันเดือดใช่ไหม
ก็อยาก
คูณเก้า
คะก็ก็ปิดแก๊สนะปิดแก๊สแล้วก็ไปเทในถาด
เพราะว่าใส่หมดแล้วก็
แล้วผลไม้เราในตอนไหนเนี่ย
ไปใส่ แต่งให้เวลามันแห้งก่อนดิ
ค่อยแต่งค่อยแต่ง
อ๋อก็เต็ง
เวลามันเย็น
ทำไมพูดมันอ๋อ
เต็ง ไป
โอ้
แรงแรงกลางได้บ้าง แต่ไม่ไกลเจือง
ไม่ค่อยเจือง
รายการสดนะครับผม
รายการสดอ๋อต้องพูดดีๆนะครับ
ครับผม
นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่ลงไปนะครับมี
มันเดือดแล้วใช่ไหมคะปิดแก๊สนะคะ
นมข้นหวาน มีน้ำตาล มีเกลือ มีนมข้นจืดนะครับ แล้วก็
พอเดือดเสร็จพอเดือดแล้วนะครับก็แต่งกลิ่นได้เลยนะฮะ
มีผงวุ้นด้วยครับคุณยาคิด
ถูกต้องครับ
มันยืน
นี่คือจะเข้าขั้นตอนที่จะกินได้แล้วนะครับ
ลืมน้ำเปล่าไปเดี๋ยว
ถ่ายหน้าเจ็บเลยครับถ่ายหน้าเจ็บเลย
หน้าเชฟนี่ โอ้โหโคตร
เข้มเชียวครับ
เชฟเหลานะครับทำมาทำมาดมากเลย
เข้มครับเข้ม
ตายปกหัว
เต็มไปด้วย
รู้ตั้งนานนะ
เต็มเต็มไปด้วยความตั้งใจนะฮะ
อยู่ที่บ้านทำกับข้าวให้เมียบ่อย
เวลาใต้โรเห็นใต้โรลงคนใต้ก็ได้กับข้าวกับเมีย
ไอ้ดู ทำได้เนาะนี่กันละรับมูนี่เมกอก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 
พอจะเดือดเราก็ใส่เครื่องแกงให้แล้วนะครับเหมือนกับในนู่นเลยไม่รู้ว่าตีตีว่าเขาไปลาก็ได้เครื่องแกง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าตีไอ้นู่นว่าต้องได้เครื่องแกง
คุณแจ็คพี่ครับ
ครับผม
รายการนี้กูมิดจะก็เป็นคนยิ้มได้ไหมครับ
จัดไปครับ
เยี่ยมตัด
คือตีหม้อกอตาจะบวกกับเจ็บกระทะเหล็กอ่า
กระทะเหล็กทองแดง
ได้ได้คืนตอนไม่มาแล้วปลามีลัง
อ๋อปลาปลามีนะ
ได้กลัวกลัวเตะ
คนมาดอน
อ๋อ
ตีหม้อกอตาตีหม้อ
มันทำเรื่อยๆพี่เดี๋ยว
หม้อ
น่ากินอยู่
กระทะ
แต่ทำน่ากินนี่แต่ว่า
เรากับกับข้าวด้วยมาแกเป็นกับแกมเป็นกับไม่ใช่
ใต้ปลาวัวเอา
คือมากินก่อน
คือพ่อวัว
กินปั๊บมันร้อยถึงกลองมันจับไปที่วัวเลย
เดี๋ยวของลงไปพ่อวัวโอ้ย
โอ้ยเลยร้อย
พ่อวัว
ย่าโอ้ยทำการดุม
ทำไปหมาหนูแล้วหมา
โอ้ยจะทำการ
ร้อยฮะมัน
ไม่ปรุงที่
เดี๋ยวมันไม่หยุดกวน
ตั้งไปเรื่อยๆตั้งไปเรื่อย
เหนื่อยเลยเจ็บปวดไหมเจ็บปวด
ๆเบอร์ตั้งไม่ได้เด็ดเบอร์มดได้แล้วจิ้มจิ้ม
นี่นักชิมนักชิมนักชิม
เล่นจอมแกง
ลิ้นทอง
ลิ้นตองสองเจ็ด
เล่นเลยเนาะ
ก็ว่าไอ้กวนไปต่างเดียวกัน
นั่นเรา
ยิงมันมีที่
พวกมึงนี่
ไม่แต่แบบผมกดแบบนี้มันจะว่านอย่างเดียวผมผมกดครับมันเค็มทันที
นั่นเกลือมันจะตีรถ
สูตรนี้มันอยู่ในตำรานะ
ผมทีครับทีเดียวนี่มันเค็มทันทีเลย
ทุกโต๊ะเพราะว่าเนื้อมันจะไม่เข้ากันทีนี้พอเราไปยำ
โอ้
มันจะไม่ยันกันแล้ว
ในการตรวจนะครับผม
เพราะอะไร
เดี๋ยวเลยว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเอาเสื้อมากองกัน
ครับ
เอาเสื้อมากองกัน
เชื่อเชื่อ
กองกาก
มีบัตรไหมครับ บัตรบัตรคอนเสิร์ต
อ่ะ
มันเป็นรายการสดเดี๋ยวเรา
โฆษณาโฆษณาอ๋อ
อ่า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 
ไอ้ขี้กาลงมาเลย
อ่า
เฮ้ยผมบัตรมันเลยนะแต่
และ
นี่คือจุดลับ
ช่วงขั้นรายการนะครับ เรามี
ปากโฆษณาปากโฆษณา
อ่ากิจกรรมดีๆนะครับ ให้ทุกๆท่านร่วมสนุกกันนะครับ คือคอนเสิร์ตจบของพวกเราปี4นะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า
เศษดำ
เศษดำร้องเพลง
เก้าครับผม
ครั้งที่ 9 ครับ ตอนดวงจันทร์สลักใจตรึงไว้ในสายันนะครับ
สัญญา
สัญญาฝากกันด้วยนะครับ บัตรใบละ 80 บาทนะครับฝากกันด้วยนะครับ
สองใบสองร้อยครับ
ลองไปลงอาจารย์มาแล้วครับ
ไม่เป็นไรอาจารย์ชื่อไป
อาจารย์ด้วยแล้ว
โปรโมทนิดนึงครับ
อันนี้เดี๋ยวลง YouTube
จาน
หลายเรื่องครับ
เออไปไปไปแกล้งกับโกมิดทำไม
ไปอัพวิวกันเองเนี่ย
ตัดต่อ
ปิดดิ
ต่อไป
ต่อให้เป็นเรื่องเป็นราววันนี้มันถ่ายไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย
คน
ผมลงเต็มเต็มเลยจ้ะติ้วดิดิดิวเดี๋ยวติดติ้วดิดิวเฮ้ยล้อเลียน
ต้องเอาอันนั้นขึ้นก่อนเลยคุณสะกดว่าไง
เจ็บนรกอะ
เอาแล้วแต่วุ้น
ช่วยบอมบอมบอม
คำว่าวุ้นสะกดยังไงนะครับคุณแดง
เออวุ้นโวเวน
ต่อ
ตรงนู้นเลยแกนู้นเลยแกนู้นเลย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะแบ่งแบ่งให้
มันกั้นเนี่ยมันกั้น
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตรงนี้ก็เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ
อ่ะ เดี๋ยว stop ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันภาคสองตอนที่
เจอเดี๋ยว
ตอนที่
ช่วงหน้าครับพักโฆษณา
หน้า
โอ้มันมองใหญ่เลย
<laughs>